ไม่มีสารฆ่าแมลงไม่มี ประโยชน์ไม่มีอะไรทั้งนั้นเลยเอาเราเล่นมีประโยชน์
หลายอย่างเอาไหมนี่ไง
เอาผักของแม่ครับผักของแม่
เชิญค่ะ
ไม่แก ฮะ
กันมาอยู่ด้าน
หมดแล้วเหรอ เอาแค่มารับ นี่บัตรคิวนี่บัตรคิว
ไม่บัตร
จะไม่เชื่อกันตอนนี้ละ ไม่ดี ไม่ใจอ่อน
ฮะ
โอกาสที่จะเจอเร็วแล้วที่ร้านไหนอนาคต
ข้างหลังใครวะเนี่ย
อย่าลืมนะกินข้าว
หยอกหยอกหยอก
พี่กันอย่าลืมกินข้าว
ฮะ
นี่ อีเวนต์เร็วที่สุด
โอ้ยมันเร็วมากเลย
การจัดวันเกิดไหมคะ
ไม่จัด
เก้าวัด
วัดไปไม่ได้ ไม่ได้คนเยอะ
เสียดายเนาะมีกระถินไหมคะจะมีกระถินไหมคะ
ไม่รู้ครับ
ไม่รู้เหมือนกัน พี่รออยู่นะคะ อยู่กรุงเทพหาตัวน้องกันไม่ได้ค่ะต้องมาอีเวนต์
อย่าเนียนดิอย่าเนียน
ข้าวเกิดด้วย
อย่าเนียน
พลังบุญนะครับ
ค่ะสาธุนะคะ
ไปจริงเหรอ
คิดถึงมาก
ไปจริงเหรอ
สุขภาพแข็งแรงนะคะน้องกัน
อะไร
ไปไหน
พี่บิ๊กจะไปไหน
น้องกันจะกลับแล้วอ่ะ น้องกันจะกลับแล้ว น้องกันจะไปแล้ว
เป็นไงอร่อยไหม
พาเด็กๆไปกินข้าว
จริงปะจริงเหรอปะ
ไม่ถึงว่าพี่บิ๊กพาไปกินข้าว
บอกกันพาไป เข้าไปยังไงล่ะแม่จะไปยังไงล่ะแม่ใส่ผ้าถุง
เข้าข้างไม่ดีพวก ที่เนื้อสำลิดซึ่งไอ้สามองค์เนี่ยมันไม่ได้มีให้จำหน่าย
อมน่าจะเก่ามาก
พ่อไม่มีขุนแผนเหรอคะ
เนี่ยคุณแผนอ่ะ
ขุนแผนอ่ะ
เนี่ยคุณแผน
แผนสุพรรณ
เนี่ยคุณแผนอยู่แล้วเนี่ย
เนี่ยคุณแผน
อันนี้ขุนแผนตัวจริงเลย
ผมสุพรรณก็เนี่ยกวาดมาทำแถวเนี้ย ถ้ามาจากต่างจังหวัดนะเนี่ยผมสุพรรณเยอะเลย
ที่ได้สามีไหมคะ หลวงพ่อไม่ค่าอะไรที่ทำให้ได้
คิดถึงเช่นกัน